7
อันนี้กี่ตอนเช้าใช่ไหมลูก
เช้า
ตอนเช้าแล้วถ้าหากว่า
9 โมง
และ
9 โมง
ถ้าหากว่าเป็นตอนเช้าตอนที่พระอาทิตย์ขึ้นแล้วก็เป็นตอนเลขอย่างนี้เขาเรียกว่ากี่โมง
12 โมง
12 โมงหรือเรียกว่าตอน
เช้า
ไม่ใช่ เราต้องกินข้าวตอนอะไรลูก
บ่าย
ตอนเช้า
ไม่เช้าแล้วอะไรอีกลูก
อ๋อ เอองง
ตอนอะไรลูก กินข้าวเช้าข้าว
อาบน้ำเที่ยง
เที่ยง ตอนเที่ยงต้องพักตอนเที่ยงแป๊บนึงพี่โฟนั่งพี่โฟนั่ง
อ๋อตรงนี้มันขาด แต่จับง่ายนิดนึง
ไม่เป็นไรลูกพอตอนเที่ยงเสร็จแล้วจะเป็นตอนกี่โมง
1 โมง
1 โมงนี่คือตอนอะไรลูกเขาเรียกว่ากี่โมง
ตอน 1 โมง
1
อ๋อ
6 โมงไม่ใช่
นี่ดูซิเข็มสั้นอยู่เลขอะไรเข็มยาวอยู่เลขอะไร
2 โมง
เข็มสั้นอยู่เลขอะไรลูก
กี่โมง
กี่โมง
นาทีที่อยู่ตรงเลขถ้าเข็มยาวเป็นนาทีอยู่ตรงเลข1เขาเรียกว่ากี่นาที
5 นาที
5 นาทีถูกต้องเข็มยาวอยู่ตรงเลข2กี่นาที
3 นาที
เข็มยาวอยู่ตรงเลข 2ไม่ใช่บวกไปอีก
4 โอ้จะไม่ได้งง
5 บวกไปอีก5เมื่อกี้อยู่เลข6คือ30 35 40 45 50 55 00 60 60เข้าใจไหมลูก
ตรงไหน60อ่ะ
ตรงเลข12ไงถ้าเข็มยาว
โอเค
สมมุติว่าเข็มยาวอยู่ตรงนี้ปุ๊บตรงนี้กี่โมง เข็มสั้นอยู่เลข4กี่โมงลูก4 โมง
4 โมง
4 โมงเย็น
4 โมงเย็น
ถ้าเข็มสั้นอยู่เลข5กี่โมง
5 โมงเย็น
5 โมงเย็นเข็มสั้นอยู่เลข6กี่โมง
6 ตอนเช้า
6 โมงเย็น
6 โมงเย็น
แต่เรากลางคืนยังไม่เรียนเรียนตอนเช้าก่อนตื่นมาตอนเช้า ถ้าเป็นตอนเช้าเข็มสั้นอยู่เลข7คือกี่โมง
7 โมง
7 โมงไปโรงเรียนเข็มสั้นอยู่เลข8กี่โมง กี่โมงลูก
8 โมง
8 โมงทำอะไรเคารพธงชาติ
เคารพธงชาติ
เข็มยาวอยู่เลข6กี่โมง
6 โมงตื่นลง
ไม่ใช่ เข็มสั้นอยู่เลขอะไรเมื่อกี้ เข็มสั้นอยู่เลขอะไรลูก อยู่ตรงกลาง เข็มสั้นอยู่ตรงกลางระหว่าง8กับ9คือ8 โมงใช่ไหมลูก
ครึ่ง
ถูกต้องกี่โมง
ตกเสาร์นี้แกงอะไร
มันถึงเลข 9ยัง
หก
เข็มสั้นถึงเลข9ยัง
ยัง
ถ้ายังก็คือกี่โมง
ยัง แปด
8 โมง กี่นาที
เสียงจะหมดอยู่แล้ว
ฮะ
เสียงจะหมดอยู่แล้ว นาที
อันนี้เลข1กี่นาที
1 นาที
เลข1เท่ากับกี่นาที 5 นาที
5 นาที โมงเท่ากับ
10
10 นาที
บวกไปทีละ5 5 10 15 20
เขาให้มันอันนี้มาด้วยเหรอ
25
เขาให้มันผลไอ้มันอันนี้มา
30 เลข1เท่ากับกี่นาที
ไม่มันล่าไม่เอา
5
นะ มันบอลล่าไม่เอา
10 15
เราไม่ไหวกินเรื่อยๆ
20 25
เท่าไหร่ลูก
แกงมันอร่อยจริงนะ
25บวกไปอีก5
แกงมันอร่อยจริงนะแกงอะไรอ่ะ
30
แกงที่ใส่กะทิใส่อะไรก็ได้อะอย่างเงี้ย
30 กี่โมงลูก ถึงเลข10หรือยัง
ยัง
อยู่เท่ากับกี่โมง
9
9 โมงกี่นาที
9:06
เลข6นี่คือกี่นาที นับใหม่ เลข1เท่ากับกี่นาทีลูก พี่โฟเลข1เท่ากับกี่นาที
5 2
ไม่ใช่ลูก5 10
10 15
15บวกไปอีก5
20
อะไรอีกมันลูกหนูเออแกงใส่หมู
25 30
9 โมง
แกงน้ำเหลือง
เมื่อกี้เท่าไหร่กี่นาที เลข6เท่ากับกี่นาที
30
ถูกต้อง เท่ากับกี่โมง เท่ากับกี่โมงลูก เข็มสั้นเท่า
9:30 นาที
ถูกต้อง ตอนนี้กี่โมง กี่นาที
1ให้เวลาอีก5 นาทีเหรอ
ไม่ใช่
อาบน้ำลูก
นาทีเลข1เท่ากับ
ให้แม่เก๋อาบน้ำ
2
5
5
6 โมง กี่นาที 6 โมง กี่นาที เมื่อกี้แม่บอกเลข1เท่ากับ
2
5 นาท
5 นาที
ี เอาใหม่ 6 โมง
6 โมง
กี่นาที
5 นาที
ถูกต้อง
ก่อนมันเคี้ยวมากเลยผมชอบมัน
เท่ากับกี่โมง
6
6 โมงกี่นาที
30 โมง
30 นาที
30 นาทีโมง
กี่นาที
ยังไม่เลย
ถ้ายังไม่เลยแล้วเท่ากับกี่โมงลูก อันนี้เข็มสั้นอยู่บนเลขอะไร
11:10 นาที
โอ้ เก่งมาก